ก็เธอกับเขา รักกันขนาดนั้น การที่เธอกับเขาจะเป็นผัวเมียกัน ก็ ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร มันก็จริงอยู่ เธออาจจะทำผิดต่อลุงแสง เพราะว่าลุงแสงเป็นพ่อของเธอ แต่กับฉัน เธอไม่ได้ทำผิดอะไรกับฉันเลยสักนิด เพราะตลอดเวลาที่ผ่านมา เธอคิดกับฉัน แค่พี่ แค่น้อง แค่เพื่อน มีแต่ฉัน ที่คิดไปคนเดียว ว่า ถ้าฉันโชคดีมากๆ สักวันหนึ่งเธอจะรักฉัน แต่ก็มีคนที่โชคดีกว่าฉัน
ลุงเป็นผู้ชายที่ดีมาก นอกจากพ่อฉันแล้ว ลุงเป็นผู้ชายคนเดียวที่ดีที่สุดที่ฉันรู้จัก สักวันหนึ่ง ต้องมีผู้หญิงที่โชคดีกว่าฉัน ที่ได้แต่งงานกับลุง ฉันรอไปงานแต่งลุงนะ ฉันอยากเห็นลุงมีความสุข ฉันอยากเห็นหน้าเมียลุง
เธอจะมายุ่งอะไรกับฉันแล้ว เธออยากแต่งงานมีผัวเธอก็แต่งไปสิ ฉันมีความสุข ที่เห็นเธอมีความสุข ฉันมีความสุข ที่ได้รักเธอแบบนี้ ตลอดไป เธอไม่มีสิทธิ์จะมาบอกให้ฉันไปรักคนอื่น ไปแต่งงานกับคนอื่น เธอจะมาเจ้ากี้เจ้าการกับหัวใจของฉันไม่ได้
แบบนี้ก็ได้เหรอลุง
อ๋อ ได้สิทำไมจะไม่ได้ล่ะ อ่ะ ของเธอ ไม่เหมือนเดิม ไม่ใช่กาแฟ คนท้องต้องดื่มนม ฉันขอให้เธอมีความสุขมากๆนะ และฉัน ก็จะรักเธอแบบนี้ ตลอดไป
เฮ้ย หัวเด็ดตีนขาดยังไงข้าก็ไม่ยอม ไอ้นุ เอ็งต้องแต่งงานกับนางดาว
พ่อ
ไม่ได้นะครับ
เอ็งมีสิทธิ์อะไรมาสั่งข้าฮะไอ้สง ข้าไม่ยิงกระบาลเอ็งแยกก็บุญนักหนาแล้วที่บังอาจมากระตุกหนวดเสืออย่างข้า ว่าไงไอ้นุ เอ็งจะยอมแต่งงานกับนางดาวไหม
ฉัน
คุณดาว
น้อยเนี่ยบอกให้แต่งงานกับไอ้นุแค่นิดเดียวนี่ ถึงกับอ้วกแตกอ้วกแตนเลยหรือยังไงวะเฮ้ย นี่เอ็งเป็นอะไรมากหรือเปล่าวะ
ตะการ หนูดาว หรือว่าหนูดาว
พ่อหนูท้อง
ฮะ
ดาว ดาว ดาว
บัคกะบูอินเตอร์